วันนี้ยายตึงไปตลาดแล้วเฮ้ย เลยมาฝากข้าวปั้นไว้ในห้องด้วยกันเฮ้ย มานอนอยู่ในห้องด้วยกันนะเนี่ยนะ อืม วันนี้ไม่ได้ไปตลาดกับยายตึงนะให้ข้าวปั้นนี่นะอืมโอ้ยเว้ย เดี๋ยวออกไปกินข้าวจะไปดูเมนูกับข้าวยายตึงนะว่ามีอะไรบ้างวันนี้เพิ่งตื่นครับ วันนี้จะกินข้าวกับสองคนกับไอ้ข้าวปั้นนะครับแม่ไปตลาดแล้วอืม ปล่อยให้ข้าวปั้นอยู่บ้านสองคนเนาะ มาดูว่าแม่ทำอะไรไว้ให้กินครับ ที่กระท่อม น้อยนี่ครับ ดูกับข้าวแม่ครับ มีนี่ครับ คอมให้เล่นด้วยนะครับบนกระท่อมของเรา นี่นั่งเล่นครับ ดูวันนี้มีอะไรครับแม่ทำไว้ โอ้ยเหลือแต่แก้วบองครับ แล้วก็มีอีกสองหม้อครับไม่รู้อะไรครับ ชึ้ง นี่เป็นแกงแกงยอดอ้อยครับ นี่แกงยอดอ้อยครับผม อีกหม้อนี้ ชึ้ง อันนี้แกงปลาค่อใส่หน่อไม้ส้มครับ แกงปลาค่อใส่หน่อไม้ส้ม เดี๋ยวตักใส่จานแล้วมาชิมกันเลยครับ นี่ครับวันนี้กำลังจะกินข้าวเช้าครับประมาณ บ่ายสามสี่โมงแลง
ครับสวนทางกับเปรียวเลยป่ะ
หาเพียวมาตามซื้อโทรศัพท์หาร้อย
น้องๆก็มาเล่นนะอีกแล้วครับมาจากกรุงเทพเปรี้ยวไปทำงานมาไหนนี่
ชน
อันนี้น้องเปรี้ยวครับตอนย้อนแสงหน้าดำไปหน่อยชลบุรีครับอันนี้กลับมาเมื่อคืนนี่ก็ไอ้เก่งกับระยองอันนี้อยู่บ้านเมื่อกี้โอเค
ชน ชลบุรีครับ
เคคนเดิม
ไอ้เจ๊งบ่
เดี๋ยวผมขอชิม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 กับข้าวให้เบิ่งก่อน หิวข้าวครับ อันนี้แกงยอดอ้อยแม่อีกแล้วครับ นี่ครับแกงยอดอ้อยครับ
เกี่ยวอ้อยเนาะ
ทายอะไรนะ
ไอ้นี้มันเรียนเล่นก่อน
เอานี่
มองดี
เล่นแล่น
พี่นูคำโปะเหมือนกันนะครับ อืม นี่ไม่ใช่มาจากครัวคุณต๋อยนะครับอันนี้ครัวพี่นูครับ ข้าวใหม่ๆนะครับสดๆครับ คำต่อไปจะเป็น
แล้วก็นี่
ต้มปลาหรือเปล่าครับเนี่ย
แกงปลาค่อ
แกงปลาค่อ
แล้วก็มีปลาดุกป้อม
ปลาดุกด้วยใส่หน่อไม้ส้มครับ
งาน เดี๋ยวปลาค่อดีกว่ามันจังเนื้อกินง่าย
ปลาช่อนนะครับมันกับปลาโดครับ ชะโดเหมือนกันเลยครับ อืม
ลองไปลุกลองไปลุก
ลองปลาดุกดูนะครับ
จะไปเลยแกงปลาแม่ง
นั่งยาวไปแล้ว
ฝีมือแม่นะฮะ
ครับแจ่วบอง
เสียดายแล้วนี่แม่ ปลาจัดหนักโวด มันจะเศร้าตัวแล้วนี่ตายหมดเลย
มือเปียวจะมากินน้ำเมนูแต่มื้อคืนเลยเด้
แม่ง
เราจะมาหาแต่มื้อคืนแล้วมาหอนวัน
มามากินข้าวกิน
ตัวหาเศษเศษผมบ่ให้กินน้ำเนาะ
โอ้มันก็
กินห้องเดียวอยู่
ให้ร่างไปพักผ่อนแหน่
ว่าจะไม่ให้ขาดทั้งมือเลย
นั่งแล้วเขาว่าเนี่ยเชื่อแล้วเขาว่าเนี่ย
แหน่กินเด้นี่
ไอ้นั่งเก้าอี้ไอ้เว้ยนั่ง
เก้ามือบ่ได้คิดว่าจะขาดทั้งมือเลย
วางใช่ไหม ทางทางนั้นยังบ่บังกล้อง
โอ้
อันนี้ปิ้งตับ กินกินกิน
แก้วบองกินนะ
แกบอกมาขามแม่แล้วทราบแล้ว หากินเราอย่างเดียว
โอ้ย เดี๋ยวไปหา
ไม่กินเขา
โหกินจะเข้าอะไรมึงไงบุญ ช่วงละเอียด
โอ้เจ้าว่าไปลงพุงมันมีคนลงพุง
อันนี้เงินเดือนนะบาทเปรียวทำงานใช้งานอย่าง
เดือนนี้คงไปออกสามหมื่นอ่ะ
อ่ะมีฝรั่ง
ฮะ
เดือนนี้ออกสามหมื่นโบนัสออกเดือนเมเมษา
ได้
หลายคู่สี่แปดอีก
ที่บอก
เร็ว
ที่บอกให้ก็บอกว่าเอา
เอาของป้องมาหัน
เอาบท
เว้ยไอ้ไปทำแน่รุ่นรับ
สามหมื่น
รุ่น
คนได้อยู่บ่รับคนเพิ่มอยู่บ่
ครับ เป็นสร้างได้เปเป็นสร้าง
ถูกจ้างบ่
ครับ
อาวุธปกติไปสมัครงานตากเนาะ
เห็นหลายเกินเนาะ
ไอ้เกี๊ยวอย่าง
มันก็บอกเกี่ยวกับขนม
เออครับ
แต่คนในไร่มันแต่ว่าหลายคนในไร่เนี่ยมันมันแปดมันต่อ
มันไปเป็นสร้างสอบอยู่นะ
เกี่ยวมันสร้างหมดแล้ว
อ๋อ
มันหลายว่าพูดว่าสีเรื่องค่ายสร้างไหมเลย
อ้าวเจ้ามาสิ
จริงๆไม่ได้แล้ว
วุฒิวุฒิปอตีไอ้กับเมียจบปอตีอยู่
มีหนาจะว่าจะให้เปรี้ยวเป็น เป็นเออสตาฟอาวุโสเนี่ย เงินสามเดือน แล้วจะเลิกที่ล้างรถอีกอ่ะล้างจาน ล็อกคอล็อกคอ เดี๋ยวว่า
โอ้จอดซ้ำนี่ล็อกคอ
ห่วย
ตกเงินเปรียวอยู่ในหัน
บ่อ๋อ เอาเงินไปใต้บ่อรถ
ครับ
วางซ้ำนี่ล็อกคอ
น้ำเจียวไว้มันกู
เก้ามือเปรียวบริสุทธิ์ว่าเนี่ยมันตัดมือ
โอ
เจ้ามั้ นี่มันก็ละเทอยู่แล้วจับ
มันเรื่องเตะสร้างไปหางานง่าย
บอกนี่ครับ
แล้วไป
ไปบ่ได้แล้ว
ครับผมโอ้นี่คือสื่อสัตว์เลย
ได้
นะคนดีมันนี่เนาะ
ของนี่บ่สื่อสัตว์
เอาเรียก
อ่าถึงว่าลิ้นถึงว่าลิ้น
เลยฟองเนี่ย
กำลังสำรองกลับไปฝึกอีก
ฟังเก็บไว้แต่กินตัวเนาะ
ไปได้บ่
สิปั่นเขาเลยเนี่ย
เงินตอนบ่มีเบียร์ดิ ธรรมดาล่ะ เป็นนิสัยเฉพาะตัวไทยมันจะหากันที่เราล่ะ
จะเปรี้ยวบอก <coughs> จะเปรี้ยวใส่ด้วยเนี่ย ติดไว้ไหม
เนี่ย
ยังจำได้เลยเนี่ย
อย่าล็อก
โอ้นูไอ้นูสั่นเลยครับ
ว่าต้องย้ายกินเหล้าซุมื้อ ยังตรงปีใหม่นี่บ่ได้พักผ่อนแบบผู้นั้นมาหาผู้นี้มาหาอยู่นี่
นั่นแน่พวกนี้แน่
ไอ้ตัวยังตื่นทันอยู่เดี๋ยวนี้ไอ้ตัวยังตื่นไปสามสี่โมงเลย
เพราะว่าอันซื้อมันอยู่มารับแขกกับบ่อันร่างเขียวบ่ได้ดอก
ตั้งเกมมาว่าเออ
ไอ้นุ่มเต็มแข้ง
ผู้นั้นผู้นี้มาบ้านนี่ บ่ดูยังบอกว่า
โอเค ในนี้ถือ
ไอ้เตือนมา
เรื่องนั้น
นี่ว่าปูศาสตร์อันมองเราพร้อมหมดเนาะ
กันบ่แสบเลย
โอเคครับพอแล้วครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
น้องเขาว่าจะคุยกันมาแสบเดี๋ยวมีคนรับ ครับกับกับแก้มเราวันนี้มาอีกแล้วครับ
เรื่องมันเรื่องมันออกสื่อไม่ได้นะครับ
นี่ครับน้องเขามาทำงาน
ครับผม
กลับบ้านปีใหม่นี่ตายพอดีผมไม่ได้พักผ่อน
สวัสดีครับผม
มวนมวนครับมือ